คุณผู้ชมครับถึงแม้ว่าจะมีมติจาก ที พี แอล นะครับให้สโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเราลดคะแนนจากที่เจอศรีสะเกษ เอฟ ซี มาก็ตามทีณตอนนี้ร่วงลงมาเป็นรองจ่าฝูงตามหลังบุรีรัมย์หนึ่งคะแนนแต่ก็ไม่เป็นไรครับคุณผู้ชมโปรแกรมการแข่งขันยังมีอีกเยอะเลยละครับเราสามารถที่จะไล่ล่าคะแนนกลับไปนำเป็นจ่าฝูงได้อีกครั้งหนึ่งเชื่อเถอะครับว่าตอนนี้โมเมนตัมของทีมเราอยู่ในช่วงที่กำลังมั่นใจนะครับ แล้วก็ยังมีโอกาสที่จะไต่อันดับภายในวันเสาร์นี้เลยละครับเพราะว่า เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเราต้องออกไปเยือนทีมอินทรีเพื่อนตำรวจที่สนามมธรรมศาสตร์รังสิตปัจจุบันนี้ อินทรีเพื่อนตำรวจอยู่อันดับที่สิบนะครับแข่งมาเจ็ดนัดเสมอแปดแพ้แปดได้ยี่สิบห้าประตูเสียสิบสามมีอยู่ยี่สิบเก้าคะแนนเรียกว่าอันดับตารางของ อินทรีเพื่อนตำรวจเนี่ยค่อนข้างที่จะอยู่กลางตารางครับไม่ค่อยเดือดร้อนในเรื่องของการหนีตกชั้นสักเท่าไหร่สถิติที่ผ่านมาห้าเกมหลังสุดอินทรีเพื่อนตำรวจค่อนข้างที่จะดีเลยละครับนี่คือทีมที่ถล่มบางกอกกลาสมาได้ห้าประตูต่อศูนย์ เกมกลางสัปดาห์ก็สามารถเอาชนะทีมเชียงรายอีกครั้งหนึ่งในฟุตบอล เอฟ เอ คัพรอบแปดทีมสุดท้ายไปได้จากการดวลลูกโทษที่จุดโทษในเกมนี้นะครับคุณผู้ชมทางโค้ชวังธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลได้มีการ rotation นักเตะเกิดขึ้นนะฮะอาจจะมองว่าเขาลงเล่นหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีพอๆกับ เอส ซี จี เมืองทองแต่ของเราแต่ว่ามาดูแล้วเขามีการ rotation นักเตะอย่างรังสรรค์เอี่ยมวิโรจน์ไพฑูรย์นนทดีพินโยอินพินิตอดุลหมื่นสมานสมภพนินวงศ์สุรชาติสารีพิมพ์มิเชลเมอร์ซี่ผู้เล่นเหล่านี้ได้มีโอกาสสับสับเปลี่ยนได้พักนะครับเพราะฉะนั้นความฟิตน่าจะดีกว่า เอส ซี จี เมืองทองแต่ของเราอยู่นิดหนึ่งนะครับก็ต้องขึ้นอยู่ว่าเรเน่เดเซเยอร์นั้นจะให้โอกาสผู้เล่นคนไหนลงสนามมาในเกมนี้นะฮะ มงคลนำนวดโชว์ผลงานได้ดีในเกมที่ผ่านมาหรือว่าจะใช้ความฟิตที่วีรวิทย์กาเหยี่ยมไม่มีเกมเมื่อกลางสัปดาห์กลับมาลงสนามรวมไปถึงสองเซนเตอร์นะครับจะใช้คิมยูจินกับพานุพงษ์วงศาที่ไม่ได้เล่นเกมกลางสัปดาห์เลยหรือไม่ส่วน ตำแหน่งตัวรุกนะฮะดาโนเซกาดัสกรทองเหลา และมาริโอยูรอฟสกี้ที่ถูกพักไว้ข้างสนามเกมที่แล้วน่าจะกลับมาเป็นกำลังหลักอีกครั้งหนึ่งส่วนตัวรุกทางด้านหน้านะครับจักรพันธ์พรใสก็เป็น choice ที่น่าสนใจในการเจอทีมเก่าฤดูกาลที่แล้วเขาก็โชว์ผลงานได้ดีทีเดียวในการไปเยือนทีม อินทรีเพื่อนตำรวจที่สนามมธรรมศาสตร์รังสิตนั่นเองครับ วันนี้มีบทสัมภาษณ์ของเจ้าบอลจักรพันธ์พรใสมาฝากครับ เจอเพื่อนตำรวจทีมเก่าของบอลแต่ก็หลายปีแล้วแหละ
ครับผม ครับ
ต้องบอกว่าเลกสองเนี่ยเพื่อนตำรวจเปลี่ยนทีมขึ้นมาดีขึ้นกว่าเดิมเยอะมากเลยนะครับเป็นทีมที่ชนะบางกอกกลาส
ครับดีขึ้นมาเลกแรกเยอะครับ
ห้าศูนย์ น่ะ
ครับผมก็เขาก็ดีขึ้นมาจากเลกแรกเยอะค่อนข้างที่จะเยอะเพราะว่าช่วงเลกแรกเขาผลงานไม่ค่อยดีหนีตกชั้นพอเลกสองมาเขาก็พัฒนาขึ้นมาเยอะในการเสริมตัวผู้เล่นต่างชาติอะไรเงี้ยครับก็ชนะบางกอกกล๊าสได้ถึง ห้าศูนย์ ก็ ก็ยังเป็นทีมที่น่ากลัวอยู่เหมือนเดิมครับสำหรับตำรวจในบ้านด้วยเขาเป็นทีมที่ค่อนข้างแพ้ยากครับผม
ความพร้อมของเพื่อนร่วมทีมเป็นไงบ้างครับ รู้สึกว่าปิยพลบรรเทาก็จะติดสะสมใบเหลืองครบ แต่ที่เหลือก็น่าจะพร้อมนะ
ก็มีไดคนเดียวที่โดนแบนครับ ก็ที่เหลือก็ก็มีอาจจะล้าบ้างในแมตช์ที่แล้ว ซึ่งตำรวจก็น่าจะล้าเหมือนกัน เพราะว่าเล่นต่อต่อเวลาจนถึงยิงจุดโทษเหมือนกัน ซึ่งเราก็อย่างที่บอกครับทีมเรามีตัวที่จะ rotation ได้ได้ค่อนข้างเยอะ ก็น่าจะได้เปรียบ แล้วก็ความพร้อมก็ได้พักมาเมื่อวาน แล้ววันนี้ก็ไม่น่าจะซ้อมหนักซ้อมเบาๆก็น่าจะสดค่อนข้างที่จะสดครับในเกมวันเสาร์ครับ
แต่พี่ถอยไปดูข้อมูลเกมกลางสัปดาห์เขาพักรังสรรค์เอี่ยมวิโรจน์ไพฑูรย์นนทดี พินโยอินพินิจอดุลหมื่นสมานสมภพนินวงศ์สุรชาติสาลีพิมพ์เขาพักหมดเลยใช้เด็กเยาวชน
อ๋อ
เพราะฉะนั้นความฟิตเขาน่าจะน่าจะเหลื่อมๆกว่าเรานิดๆ
อ่าอ๋อเขาโอเคเขาคงเตรียมการเพื่อที่จะเจอกับเราอย่างอย่างเต็มที่ก็ ก็ในมีหลายคนที่ได้พักก็น่าจะน่าจะสดกว่าเรา อย่างเราก็มีอย่างมุ้ยพี่โก้หรือว่าดันโน่อย่างเงี้ยก็ได้ลงลงในช่วงครึ่งหลัง แต่ก็มันก็ยื้อไปถึงต่อเวลาก็ค่อนข้างที่เหนื่อยเหมือนกัน แต่ก็มีมาริโอครับมีคิมที่ได้ได้พักเหมือนกันของเราก็ก็อาจจะเขาก็ได้เปรียบนิดนึงครับ แต่เราก็ด้วยชื่อชั้นด้วยผู้เล่นก็ไม่ไม่น่าจะลำบากมากครับ
ก็ไม่น่าเป็นเกมที่ยากเกินไปสำหรับการไปคว้า สาม คะแนนใช่ไหมครับ เพราะว่าปีที่แล้วก็ดูเหมือนฟอร์มก็สูสีคู่คี่กัน แต่ว่าเราก็โชคดีที่ได้ประตูนำเร็วตั้งแต่ครึ่งแรก
ครับ
โดยที่บอลเองก็เป็นคนยิงเปิดร่องก่อน แล้วก็มุยมาซ้ำด้วย ครั้งนี้จะเป็นเหมือนเดิมไหมฮะ
ก็จริงๆก็อยากยิงประตูครับ <laughs> อยากยิงประตูให้ได้ก็พยายามมีส่วนร่วมกับเกมมีส่วนร่วมกับเพื่อนร่วมทีมพยายามไม่ยิงก็ต้องจ่ายหรือว่าทำอะไรก็ได้ให้มีประโยชน์กับทีมครับผมครับ
เป้าหมายยังคงมองเกมต่อเกมเพื่อคว้า สาม คะแนนในเกมนี้นะ
ครับแน่นอนครับต่อไปนี้คือคือพลาดไม่ได้ครับไม่ว่าเราหรือว่าใครก็แล้วแต่คือถ้าพลาดก็โอกาสหลุดวงโคจรก็มีสูงครับเพราะว่าจากนี้ไปก็คืออย่างที่บอกครับเป็นแมตช์ชิงของเราแทบทุกแมตช์ครับผม
ครับผมฝากถึงกองเชียร์นะครับมธรรมศาสตร์รังสิตเนี่ยจุคนได้เยอะพอสมควรนะฮะ
ใช่ครับแน่นอนครับคือสนามเขาใหญ่มากครับคืออยากให้ไปกันแบบให้หนาตาเลยครับเพราะว่าพรุ่งนี้ก็วันหยุดสุดสัปดาห์ด้วยวันเสาร์ก็และอีกอย่างเป็นแมตช์ทุกทุกวันทุกต่อไปเนี้มันมันสำคัญนะต้องต้องสำคัญทุกแมตช์แล้วครับเพราะว่ามันขับเคี่ยวแชมป์ก็อยากให้ไปกันเยอะๆให้กำลังใจเพราะว่าที่เรากลับมาได้สองแมตช์ที่ผ่านมาผมว่ากองเชียร์พวกคุณมีส่วนที่ทำให้เรากลับมาครับก็ไปกันเยอะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราครับผม
แล้วเดี๋ยวไปเช็คความฟิตของสภาพร่างกายกับดาโนเซียก้านะครับ นักเตะคนนี้มีส่วนสำคัญในชัยชนะทุกๆเกมของสโมสร เอส ซี จี Muangthong United อินทรีเพื่อนตำรวจ สภาพร่างกายของดาโนเองและเพื่อนร่วมทีมจากที่เล่นกับปตทระยองมาเป็นยังไงบ้างเหนื่อยล้าไหมพร้อมสำหรับเกมวันพรุ่งนี้ไหม
ใช่ก็โอเคยังไงนิดนึงก็โอเคแล้วก็โปลิสเขาเล่นวันพุธด้วย
อ่า
เขาเล่นเยอะมันเราเลยก็ไม่มีปัญหาทุกคนยังไงเหมือนเดิมเลยเขาเล่นเก้าสิบนาทีแล้วก็อีกอีกสี่กี่นาทีสี่
อีกสามสิบนาที
อีกสามสิบนาทีอะก็มันเราเลยก็รู้ว่า เราเหนื่อยกว่าเขารู้ ว่าก็เราต้องต้องทำงานเต็มที่เลยต้องชนะมา มาที่เจบางกอกอะยากมากอะแล้วก็ไปที่นู่นยากด้วยโค้ชเหนื่อยนิดนึงมาก็ ก็ต้องทำเต็มที่เลยมา พวกนี้แหละต้องทำเต็มที่ต้องต้องชนะเลย ครับ
เอ่อการเสียประตูบ่อยมากช่วงนี้ของทีมเมืองทองของเราฮะ ดาโน่เป็นห่วงเรื่องการเสียประตูไหมครับเพราะว่าเกมรุกเราโอเคยิงได้เยอะจริงแต่เราก็จะเสียเยอะเหมือนกัน
ใช่ก็เสียเยอะรู้ก็ทุกคนต้องมันต้องทุกคนต้องเกมรับแล้วก็เกมรุกอะ บัดคิดว่าทุกคนยังไงนิดนึงอะก็เสียประตูง่ายๆบัดก็ทุกคนรู้อะ เมื่อวานเรนนี่คุยกับทุกคนเลยวันนี้ก็ต้องทำงานหน่อยแล้วก็ต้องเสียน้อยมากอะ ใช่ก็ไม่เสีย อีกเยอะแบบนี้แหละ ใช่
แดนหน้าของทีมโปลิสจะมีเร็วๆเยอะมีนักเตะเก่าของเมืองทองอย่างไพฑูรย์นนทดีอุ้มซึ่งหลังๆนี้ก็เร็วมากแล้วก็มีนักเตะที่แข็งแกร่งอย่างสุรชาติสารีพิมพ์และตัวต่างชาติมิคาเอลเมอร์ซี่มาเลขสองยิงไปห้าประตูแล้วค่อนข้างที่จะครบเครื่องดาโน่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ
ใช่มันมันทุกทีมอะเวลาเราต้องเจอทุกทีมต้องระวังนิดนึงอะเขามีนักบอลดี โกโปลิสเขาดีขึ้นแล้วตอนนี้ดีขึ้นมากเลย
ชนะบางกอกกลาสห้าศูนย์
ชนะบางกอกกลาสห้าศูนย์แล้วก็โคดีดีดีขึ้นเยอะแล้วบัดก็เราต้องระวังเนาะต้องระวังบัดไม่ต้องคิดเยอะก็ต้องไป ตามเต็มที่ที่นู่นนะแล้วก็ชนะกลับมา
สี่ point ชัวร์
ที่ปอยชัวร์
คุณผู้ชมครับ สิ่งที่น่าห่วงของทีมกิเลนผยองของเรา อาจจะเป็นในจุดที่ผู้รักษาประตูเจ้าตาวิษณุศักดิ์แก้วเรืองนะฮะ ว่าจะฟิตกลับมาลงสนามได้หรือไม่แต่ถ้าลงสนามไม่ได้ก็จะมีเจ้าไอซ์กำพลนะครับประตูทีมชาติชุดซีเกมรอ standby อยู่เจ้าไอซ์นี่ก็ฝีไม้ลายมือไม่แตกต่างจากพี่ตาลเลยนะครับสมัยที่เล่นเป็นมือหนึ่งทีมอาร์มี่ยูไนเต็ดเนี่ยเขาโชว์ผลงานให้เห็นมาแล้วว่าเขาเหนียวแน่นมากๆก็ฝากประชาสัมพันธ์เชิญชวนกองเชียร์ เอส ซี จี Muangthong United ของเรามาให้กำลังใจนักเตะของเราที่สนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตกันเยอะๆนะครับสนามค่อนข้างกว้าง จุคนดูได้เยอะแล้วก็เป็นเกมวันเสาร์ด้วยอยากให้ทุกคนมาเชียร์กันเยอะๆนะฮะมาดูธีรศิลป์แดงดายิงประตูแบบจ่าๆกันอีกครั้งหนึ่งเจ้ามุ้ยนี่ว่ากันว่าถูกโฉลกกับทีมเพื่อนตำรวจมากๆเจอกันนัดไหนมักจะยิงกันนัดนั้นประจำครับไม่เชื่อต้องมาดูกันในวันเสาร์นี้และเราจะพยายามกลับไปอยู่ในตำแหน่งจ่าฝูงของเราให้เหมือนเดิมให้ได้อีกครั้งหนึ่งครับ